สวัสดีครับทุกคนผมซานนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนกำลังอยู่ในช่องของ Mr. E&B World นะครับ วันนี้นะครับทุกคนครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของค่าครองชีพนะครับ หลายคนคงจะทราบมาแล้วนะครับว่าประเทศ Switzerland มันคือหนึ่งในประเทศที่มีค่าครองชีพที่สูงมากๆนะครับผมก็เลยมาคิดดูว่าน่าจะทำเรื่องราวให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับไหนๆเราอยู่ที่นี่แล้วเผื่อว่ามันจะมีประโยชน์ หรือมีแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากมาท่องเที่ยว Switzerland ในอนาคตนะครับ ถ้าทุกคนเคยดูคลิปที่ผ่านมาของผมนะครับก็จะมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับที่ผมทำเรื่องเกี่ยวกับ 10 คำถามที่น่าสนใจนะครับ Q&A นะครับหนึ่งในนั้นผมก็จะพูดถึงเรื่องของค่าครองชีพนะครับ ผมก็เลยอยากมาจำลองสถานการณ์การใช้ชีวิต 1 วันของผมสัก 2 แบบให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะครับใน 1 วันนะครับถ้าเราคูณเป็นเงินบาทของไทยนะครับ ในแบบที่1นะครับผมจะลองใช้ชีวิตตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงตอนเย็นนะครับผ่านไป1วัน ผมจะซื้อทุกอย่างเลยครับตั้งแต่น้ำอาหารค่ารถค่ารถไฟแบบที่2นะครับผมก็จะเอาตัวอย่างที่ผมใช้ชีวิตจริงๆที่นี่นะครับมาลองเปรียบเทียบมาสรุปตอนเย็นนะครับว่าใน1วันมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ
มาเรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันนะครับ
ตอนนี้ทุกคนตามผมมานะครับนี่คือตัวอย่างที่1นะครับผมก็จะเริ่มด้วยการนั่งรถเมล์นะครับซึ่งราคาตั๋วของรถเมล์ที่นี่นะครับมันก็จะรวมอยู่กับระบบการขนส่งของ Switzerland นะครับถ้าเรามีตั๋วลดครึ่งราคานะครับ มันก็จะสามารถซื้อทุกอย่างในราคาที่ถูกลงครับหรือเราสามารถซื้อตั๋วเป็นรายเดือนก็ได้นะครับแล้วใช้ไปสแตมป์เอานะครับ คนที่นี่ครับส่วนใหญ่เขานิยมที่จะเข้าไปซื้ออาหารเช้ากันในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับทั้งขนมปังครัวซองชนิดต่างๆนะครับส่วนใหญ่เขาจะกินกันง่ายๆนะครับปัง1ชิ้นแล้วก็เครื่องดื่ม1อย่างนะครับ ส่วนตอนนี้ผมก็กำลังเดินมาที่สถานีรถไฟนะครับกำลังจะซื้อตั๋วรถไฟครับ ซึ่งตั๋วรถไฟก็เช่นกันนะครับ ถ้าเรามีตั๋วครึ่งราคา มันก็จะสามารถซื้อราคาที่ถูกลงครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกในอนาคตต่อไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางในระบบขนส่งของ Switzerland ครับ แต่ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปขึ้นรถไฟนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปที่ทำงานนะครับ บรรยากาศแบบนี้ผมสังเกตเห็นในช่วงเช้านะครับ ทุกคนก็จะถืออาหารเช้าติดไม้ติดมือมาด้วยนะครับ บางคนก็จะมีกาแฟร้อนเครื่องดื่มอะไรต่างๆนะครับ ก็น่าจะกินง่ายๆนะครับที่นี่ แล้วก็ส่วนอาหารเที่ยงนะครับ ผมก็ ไปที่ร้านอาหารเอเชียนะครับ คล้ายๆข้าวราดแกงอะไรนะครับ ที่นี่นะครับก็ถ้าเป็นกับข้าว2อย่างครับ ราคาประมาณ 14 แฟรงค์ครับ ส่วนอาหารเย็นนะครับ ผมก็จะไปซื้อเคบับนะครับ ซึ่งเป็นอาหารยอดนิยมของกลุ่มนักเรียนและก็คนวัยทำงานครับ มันจะมีร้านเล็กๆแบบนี้อยู่ตามจุดต่างๆนะครับ ตามสถานีรถไฟ ซึ่งหากินง่ายนะครับ แต่ราคามันก็จะค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเราตีเป็นเงินไทยนะครับ ก็เรามาสรุปวันนี้นะครับ ผมก็จะใช้จ่ายไปทั้งหมดก็ประมาณ 45 ฟรังก์สวิสนะครับ แต่ถ้าตกมาเป็นเดือนมันก็เยอะเหมือนกันนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับตัวอย่างที่ 1 ครับ ถ้าเราซื้อทุกอย่างในทั้งวันเลยนะครับ มันก็จะตกประมาณสัก 45 แฟรงค์ถึง 50 แฟรงค์นะครับ ซึ่งค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับ สำหรับผมเองก็ถือว่าสูงมากนะครับ
วันนี้ผมแค่จะมาเจาะเรื่องของการใช้ชีวิตใน1วันนะครับ ว่าค่าครองชีพที่นี่มันสูงแค่ไหนนะครับ ถ้าเราเทียบกับค่าเงินบาทของไทยนะครับ
ในคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีเจตนาที่จะทำเพื่อเป็นการโอ้อวดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมแค่ต้องการที่จะเปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะครับถึงความแตกต่างของค่าเงินนะครับ
เรามาพูดถึงเรื่องของค่าเช่านะครับ ในแต่ละรัฐที่นี่นะครับเรทของค่าเช่าต่างๆนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับ ในเมืองที่ผมอยู่นะครับ ค่าเช่าระดับถูกๆจริงๆนะครับ เป็นห้องห้องเดียวนะครับ สี่เหลี่ยมไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 300 ถึง 600 นะครับ ห้องเหมือนอพาร์ตเมนต์นะครับ มี 3 ห้องมีห้องครัวก็จะอยู่ราคามันก็อยู่ประมาณ 1,200 ถึง 2,500 สวิสแฟรงค์นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่รัฐแล้วแต่เมืองนะครับ บางเมืองก็จะสูงกว่านี้นะครับ ส่วนรายได้นะครับ หรือว่าเงินเดือนของคนที่นี่นะครับ รายได้ขั้นต่ำมันก็ขึ้นอยู่กับ อาชีพต่างๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเจาะลึกเรื่องราวของอาชีพต่างๆ ในคลิปต่อไปนะครับรายได้ต่ำๆจริงๆ มาตรฐานจริงๆนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 3,500 ถึง 4,000 แฟรงก์ต่อเดือนนะครับ ซึ่งถ้าเรามาคิดดูนะครับค่าเช่าเราก็ 1,200 ถึง 1,500 แล้วนะครับแล้วค่าใช้จ่ายในแต่ละวันอย่างที่ผมทำให้ดูการใช้ชีวิตแบบว่าซื้อทั้งวันเลยนะครับ มันจะต้องใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะครับ รวมค่ารถ ค่ารถไฟ ค่าเดินทางต่างๆ ผมว่ามันก็สมดุลนะครับ ผมว่ามันก็อยู่ที่แล้วแต่คนนะครับที่เขาจะประหยัดแค่ไหน เขาจะรู้จักใช้เงินแค่ไหน มันไม่มีกฎตายตัวขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ แต่วันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ เพราะว่าผมเห็นบางคนที่มาเที่ยว Switzerland นะครับเขากลัวกันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากค่าครองชีพที่สูงมากๆนะ แต่ถ้าคุณรู้จักวิธีการท่องเที่ยวแบบประหยัดนะครับ ผมว่ามันสามารถที่จะเป็นไปได้นะครับ
ส่วนตอนนี้เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะครับ ผมก็จะไปจ่ายตลาดอาทิตย์ละ 1 ครั้งนะครับ แต่ละครั้งผมไปก็จะเสียประมาณ 200 ถึง 300 ฟรังก์สวิสนะครับ ก็ถ้าหาร 4 พอดีครอบครัวผมมี 4 คนก็หาร 4 ก็ตกเพียงแค่คนละ 50 ฟรังก์ต่อ 1 อาทิตย์นะครับ
การใช้ชีวิตของผมที่นี่นะครับผมก็จะสั่งเวลาจะซื้อของหรือว่าซื้อผักผลไม้ ผมก็จะสั่งผักผลไม้โดยตรงจากชาวสวนนะครับ แล้วก็เขาก็จะมาส่งที่เราอาทิตย์ละหนึ่งครั้งครับเป็นตะกร้าอย่างนี้นะครับ
นี่ครับในตะกร้าก็จะมีหลายอย่างครับ มีทั้งผักหลายๆชนิดนะครับ มีผลไม้ มีแครอทแล้วก็มีมันฝรั่ง มีแอปเปิ้ล โอ้มีมะม่วงด้วยมะม่วงยังดิบนะ
ก็ส่วนใหญ่นะครับผมก็จะทำข้าวกล่องนะครับเอาไปกินที่ทำงานเองนะครับ เวลาเดินทางก็จะขี่จักรยานเนี่ยนะครับ ผ่านป่าไปที่ทำงานครับ ก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้เงินเลยนะครับ ส่วนน้ำดื่มนะครับในประเทศ Switzerland นะครับเป็นประเทศที่มีน้ำดื่มธรรมชาติที่สะอาดมากๆนะครับ ในตามจุดต่างๆของเมืองหรือของชนบทครับก็จะมีแหล่งเติมน้ำนะครับ แบบนี้เลยครับ คือถ้าคนที่มาที่นี่นะครับ ถ้าเรามาซื้อน้ำกินตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ถือว่าไม่คุ้มครับแพงเกินไปครับ
ส่วนใหญ่นะครับอาหารไทยผมก็ไม่ค่อยจะทำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าวัตถุดิบที่เราซื้อจากที่นี่มันค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาหาร Import นะครับ ผมก็เลยทำแต่เฉพาะอาหารที่หาได้ในท้องถิ่นที่นี่นะเพราะมันจะมีราคาถูกกว่า แล้วก็มีคุณภาพที่ดีกว่าด้วยนะครับ
ทุกคนก็อย่าลืมแชร์คลิปของผมต่อไปให้คนที่สนใจนะครับสำหรับคนที่มาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเล็กๆ ของหัวข้อเรื่องค่าครองชีพนะครับ ผมไม่สามารถยัดเอาทุกอย่างเข้ามารวมในคลิปคลิปหนึ่งได้นะครับ เอาไว้ถ้าผมมีโอกาสในอนาคตนะครับ ผมจะขยายต่อยอดเรื่องนี้ต่อไปอีกนะครับ เพราะว่ามันยังมีอีกหลายมุมมองมากเลยครับสำหรับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเรามองในมุมของประเทศที่มีค่าเงินที่ต่ำกว่าที่นี่นะครับ มันก็จะดูแพงแล้วก็ดูโหค่าครองชีพสูงมาก เราน่าจะเก็บเงินได้เยอะ แต่ถ้าเราอยู่ที่นี่เรามีรายได้ที่นี่มันก็ทุกอย่างมันก็จะสมดุลนะครับ มันก็จะมีรายได้พอที่จะจ่ายค่าเช่าค่าอะไรต่างๆนะครับ ถ้าใครสนใจอยากรู้เรื่องราววิธีการท่องเที่ยวใน Switzerland แบบราคาประหยัดนะครับ เขียนมาในคอมเมนต์นะครับ ถ้าใครสนใจเยอะๆ เดี๋ยวผมจะมาทำแยกคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เผื่อว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนที่จะมาในอนาคตนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ